สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ บีบเจ้าไฟล์ PDF นะครับให้มีขนาดเล็กลงนะฮะอย่างเช่นที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ก็คืออันทางซ้ายเนี่ยก็คือยังไม่ได้บีบอัดนะครับ จะเห็นว่ามีไซส์อยู่ที่ประมาณ 33 KB นะครับ ส่วนอันทางขวาเนี่ยบีบอัดเรียบร้อยแล้วครับ จะเหลือไซส์เพียงแค่ 10 KB เท่านั้นเองนะครับ วิธีการไม่ยากครับ ไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเพิ่มด้วย มาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดเจ้าเบราว์เซอร์นะครับหรือตัวเข้าเว็บ Google Chrome อะไรพวกนี้นะฮะ IE ขึ้นมาครับ แล้วก็ไปที่เว็บนี้ครับ ilovepdf.com/compress pdf ตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดใครขี้เกียจพิมพ์ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คลิปแล้วครับ เพื่อนๆก็กดขึ้นมาได้เลย และเมื่อเข้ามาแล้วนะฮะ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้แบบเดียวกับผมเลยนะฮะสำหรับใครที่ทำบนมือถือนะครับ ก็ทำได้เช่นกันนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปกดที่ปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า select PDF file ตรงนี้นะครับ จิ้มมันขึ้นมา1ทีครับผม แล้วก็ไปเลือกเจ้าไฟล์ PDF ที่เพื่อนๆต้องการจะเอามาบีบได้เลยฮะ จากนั้นกด Open ขึ้นมาเลยครับ เมื่อมาที่หน้านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องปรับแต่งอะไรนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่ม compress PDF ตรงนี้ได้เลยนะฮะ เมื่อกดลงมาแล้วนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งครับ มันก็จะทำการย่อเจ้าไฟล์ PDF ของเราให้อยู่นะครับ เมื่อมันย่อเสร็จเรียบร้อยมันก็จะโหลดลงเครื่องให้เราแบบนี้นะครับสำหรับใครที่มันไม่ดาวน์โหลดให้ออโต้นะ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่มที่อยู่ในกรอบสีแดงตรงนี้นะครับ กดลงไป1ทีครับผม มันก็จะดาวน์โหลดลงมาให้แล้วนะครับ และเมื่อเรามาลองดูนะครับ เจ้าไฟล์ที่ถูกบีบอัดมานะครับ มันก็จะถูกเติมชื่อขีดข้างหลัง compress ตรงนี้นะฮะ แต่ผมต้องบอกนิดนึงนะครับว่าไซส์ไฟล์ที่จะถูกบีบอัดมาได้มากได้น้อย ได้เล็กลงมากเท่าไหร่อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าไฟล์ของเพื่อนๆนะมีรูปมีตัวอักษรหรือว่ามีภาพอะไรต่างๆ มากมายแค่ไหนนะครับ โอเค ลองนำไปทำดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ